สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบ สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงสโคมองเดริกแค่กองหลังชั้นสองเท่านั้นนะ โดยพอสโคอดีตกองกลางของแมนยูมองว่ามัตไชเดริกเซนเตอร์ของบาเยิร์นมิวนิกเป็นเพียงแค่กองหลังระดับสองเท่านั้น หลังจากที่เป็นเพียงแค่ตัวสำรองของสโมสรในขณะนี้ โดยแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่อีริกเชนฮากเข้ามาคุมทีม และก็ดูมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นในช่วงเสมอนี้ แต่ว่าทางด้านของสโคมองว่าตอนนี้เดริกเนี่ยไม่ใช่กองหน้าชั้นนำอีกต่อไปแล้ว ซึ่งแมนยูกำลังพูดถึงเรื่องของการนำผู้เล่นที่ไม่สามารถลงเล่นให้กับทางทีมได้เข้ามา สโคได้กล่าวกับทางของดีโอเวอร์แลปนะฮะ โดยกับบาเยิร์นมิวนิกหรอ เขาไม่ได้ลงเล่นมากมายสักเท่าไหร่นัก นั่นเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจมากสำหรับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเอริกไดเออร์ได้ลงเล่นก่อน เนี่ยผมไม่ได้ตลกนะ มันเป็นอะไรที่โคตรน่ากังวลใจเลย เมื่อคุณดึงนักเตะใหม่เข้ามาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่เพราะเขาเคยได้เล่นเมื่อช่วง สาม หรือ สี่ ปีก่อน จูเวนตุสปล่อยเขาออกจากทางทีมไป เขาไม่ดีพอสำหรับจูเวนตุสไง และเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเขาก็ไม่ดีพอสำหรับบาเยิร์นมิวนิกด้วย ดังนั้นแล้วเขาจะย้ายมาอยู่กับเราฐานะกองหลังระดับรองในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสโคเชื่อโทนี่อาจจะช่วยปืนถึงแชมป์ในลีกในครั้งนี้ได้ โดยพอสโคเชื่อว่าหากไอแวนโทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลจะช่วยทีมให้กับมิเกลอาร์เตต้าไปถึงตำแหน่งแชมป์ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งหอกไว้ชแปรนี้ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้สูงมากทำให้ทีมที่สนใจอย่างปืนใหญ่รวมไปถึงเชลซีล้มแผนในการที่จะดึงตัวเข้าไป ซึ่งทางสโคมองว่าเป็นความผิดพลาดที่อาร์เซนอลไม่สามารถพยายามคว้าตัวมาเขามาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ มันยากที่จะบอกว่าพวกเขาทำประตูได้ไม่มากมายพอ แต่ผมคิดว่าการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้านั้นจะสามารถช่วยได้ การคว้ากองหน้าเบอร์เก้าที่รับประกันการทำประตู ยี่สิบห้า ประตู ชัดเจนแล้วว่ามันจะช่วยได้อย่างแน่นอน โดยมีนักเตะแบบนี้ในตลาดหรือเปล่าไหม มีการพูดถึงไอแวนโทนี่บ่อยมากไหม ผมคิดว่าเขาจะยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูในทีมอาร์เซนอล ผมคิดว่าเขาจะทำได้ ยี่สิบห้า ประตูกับหลายทีมในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ไม่แน่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้ก็บอกได้เลยนะว่าถ้าแมนยูไม่เอาโดนฉกอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแอนโทนีไม่สนใจจะย้ายไปเล่นซาอุดิโปรลีกในครั้งนี้หรอกนะ โดยงานนี้ทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์นะฮะรายงานข่าวเลยนะว่าแอนโทนีไม่สนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของซาอุดิอาระเบีย หลังมีข่าวนะว่าอัลนาเซอร์แสดงความสนใจ โดยช่วงเวลาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของแข้งชาวบราซิลนะฮะอยู่ในความยากลำบากโดยตลอดระยะเวลากว่า สอง ปีกับทีมเจ้าตัวทำได้เพียงแค่ สิบเอ็ด ประตู กับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด แปดสิบสอง เกมในทุกรายการ เรียกว่าด้วยค่าเหนื่อยที่สูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้มีข่าวเลยนะว่าปีศาจแดงอาจจะตัดสินใจปล่อยออกจากทางทีมเพื่อที่จะลดภาระตรงนี้ แต่ว่าด้วยตัวเลขที่สูงมากก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะมีทีมไหนจะจ่ายไหวโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าอัลนาเซอร์แสดงความสนใจโดยหวังจะให้มาประสานเกมรุกกับคริสเตียโน โรนัลโด ซาดิโอ มาเน่ โอตาวิโอ และก็มาเซโร โบซวิช อย่างไรก็ตามทางฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวเลยนะว่าแอนโทนีไม่พิจารณาจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย และก็ไม่สนใจว่าข้อเสนอที่จะเข้ามานั้นจะสูงแค่ไหนก็ตามทีปัจจุบันแอนโทนียังคงเหลือสัญญากับสโมสรอีก สาม ปี โดยเจ้าตัวอยู่ในสถานะตัวสำรองนะฮะของสโมสรในช่วงอุ่นเครื่อง สาม เกมที่ผ่านมากับทางด้านของฝั่งเรอัลเบติส ลิเวอร์พูล และก็อาร์เซนอลในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร คือว่าโชคดีก็ได้กันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ใครว่าผีเลิกสน แมนยูยังหวังปิดดีลมานูเอล อูกาเต้อยู่นะโดยนักข่าวดังคอนเฟิร์มแมนยูยังคงไม่ทิ้งดีลในการล่าตัวมานูเอล อูกาเต้ถึงแม้ว่ากำลังพิจารณาทางเลือกอื่นในครั้งนี้ก็ตามที ซึ่งแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเจรจาอยู่กับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยความที่หวังว่าจะเซ็นสัญญากับมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับจอมแกร่งทีมชาติอุรุกวัยให้จงได้ตามการรายงานจากทางด้านของฟลอเรียน แพชเชนเบิร์กผู้สื่อข่าวคนดังสกายเยอรมนีวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าแมนยูได้หันไปหาผู้เล่นคนอื่นแทนแล้วเพราะสู้ค่าตัวที่ทางด้านอูกาเต้ตั้งเอาไว้กับทางด้านของ เป เอส เช ไว้สูงถึง หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทในครั้งนี้ไม่ไหว อย่างไรก็ตามล่าสุดแพชเชนเบิร์กระบุนะว่าชวิสเตอร์หรือว่าแมนยูเองนั้นกับทางด้าน เป เอส เช ยังคงเจรจากันเพื่อจะหาทางออกเกี่ยวกับดีลของอูกาเต้เนื่องจากว่าตัวนักเตะต้องการจะย้ายทีมขณะที่จอชเมนเดสเอเจนต์ของดาวเตะวัย สิบสาม ปีรายนี้ก็อยากที่จะให้ดีลในการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้นนอกจากนี้แพทเชนเบิร์กเสริมได้ว่าณปัจจุบันปีศาจแดงกำลังกาสำรวจทางเลือกอื่นก็จริงแต่ก็ยังไม่ทิ้งดีลอูกาเต้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอูกาเต้กับผีจะจบกันยังไง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงว่างงานมาตั้งหนึ่งปีมองสองมุม เดเคอา กลับมาเฝ้าเสากันอีกครั้งโดยพี่เดฟกลับมาแล้วหลังจากที่กลายเป็นเจ้าไม่มีศาลนะฮะมาถึงหนึ่งปีเต็มอดีตประตูผีอย่างดาบิด เดเคอา ก็เซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าแห่งศึกกันโชเซเรียอาเป็นเวลาหนึ่งปีเจ้าของสมญาม่วงมหากาฬจัดเป็นทีมที่เหมาะสมกับนายทวารวัยสามปีรายนี้ คือไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กจนเกินไปจนน่าเกลียดแถมเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอยู่กว่าแมนเชสเตอร์ไปไหนๆโดยมีการรายงานข่าวกล่าวเลยนะว่าเขาเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยของตนเองเรียกว่าลงอย่างมหาศาลคือจากที่เคยรับสัปดาห์ละ สามจุดห้า แสนปอนด์ค่าเฝ้าเสาของเขาลดลงกระหน่ำซัมเมอร์เซลเหลือแค่สัปดาห์ละ สามหมื่นสองพัน ปอนด์ในครั้งนี้บางทีเรื่องนี้อาจจะมองได้สองมุมก็เป็นได้หนึ่งคือยอมลดค่าเหนื่อยสักขนาดนี้ยังดีกว่าไม่ได้เล่นเลยเพราะถ้ามัวแต่เล่นตัวเองก็ไม่ได้มีรายได้ครั้นจะประกาศแขวนถุงมือไปเลยก็ยังเร็วจนเกินไปหนึ่งก็คือเฮียเดฟแกรับค่าเหนื่อยเกินจริงกับแมนยูมาตลอดนะแต่เมื่อหมดสัปดาห์สัญญาและก็ถูกปล่อยตัวฟรีมันก็ไม่มีทีมไหนยอมจ่ายค่าเหนื่อยระดับเกินแสนปอนด์ให้กับเขาอีกต่อไปแล้วมันอาจจะเป็นความจริงที่ต้องยอมรับค่าเหนื่อยจึงอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เขาไร้สังกัดโดยก่อนที่จะเซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าดาบิด เดเคอาก็เคยมีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับทางด้านของอัลนาเซอร์ทีมของคริสเตียโน โรนัลโดที่ซาอุดิอาระเบียมาแล้วโดยนอกจากนี้เคยเป็นที่ฮือฮาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกจับดึงไปเฝ้าเสาเลยทีเดียวเช่นเดียวกับที่มีข่าวว่าจะกลับประเทศบ้านเกิดไปเป็นผู้รักษาประตูให้กับทางด้านของฝั่งบียาเรอันแต่ก็ไม่เห็นเป็นไปตามข่าวสักทีผิดกับที่วิโอราที่ไม่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เลยแต่ว่ามาตุ้มเดียวจบเลยนะผมไม่เชื่อนะว่าจะไม่มีทีมไหนเอาอดีตนายทวารผู้นี้ไปเฝ้าเสาคือเรียกว่ายังไงนะยังไงมันก็ต้องมีสักทีมนั่นแหละครับเช่นเดียวกันไม่เชื่อว่าต้องเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ตกรุ่นหรือไม่เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่ผ่านมายังคงไม่เจอทีมที่เหมาะสมกับตัวเขาจริงๆซะมากกว่าส่วนเรื่องการใช้เท้าอย่างไรเสียมันก็ไม่ใช่หน้าที่หลักของผู้รักษาประตูสักหน่อยนะอย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีสักทีมที่ต้องการความเหินหาของเขาในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเดลิกงานเข้าโดนสอบเหตุชนแล้วหนีพี่แกจะรีบไปไหนโดยกันนี้มัชชัยเดลิกนะฮะกองหลังของทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิก ถูกสอบสวนจากเหตุการณ์นะฮะต้องสงสัยได้ว่าขับรถชนแล้วหนีซึ่งแข้งในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมเสือใต้ที่มาเล่นในช่วงปรีซั่นที่เกาหลีใต้ด้วยจากการรายงานของบิลสื่อดังเมืองเบียร์ระบุเลยนะว่าเดริกเองนั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายในการสอบสวนจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอรมนีหลังจากที่ถูกกล่าวหาบอกว่าขับชนรถที่จอดอยู่และก็หลบหนีจากที่เกิดเหตุใกล้กับสนามซ้อมของบาเยิร์นมิวนิกที่ถนนซาเบชเนอร์สตาราซี วันพุธที่ผ่านมาโดยมีการเปิดเผยว่าเดอริกขับรถ อาร์ ดี คิว เอ็กซ์ อี ตรอนนะฮะมูลค่า หกหมื่นสามพัน ปอนด์ อ่า สามพัน ปอนด์ในขณะที่เกิดเหตุซึ่งหากว่ามีการตรวจสอบว่าผิดจริงพี่แกจะต้องโดนจำโทษจำคุกแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะปรับเงินซะมากกว่าในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ